เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มที่สอง โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงธนชนนี โลหิตคุปต์ แพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช บรรยายเรื่อง ชีวิตวิถีใหม่ ผู้สูงวัยอยู่อย่างไรปลอดภัยจากโรคประจำถิ่นโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ และนางสาวอินทธีรา พัฒน์ปรียากุล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช บรรยายเรื่อง การบริหารร่างกายอย่างไร ผู้สูงวัยร่างกายแข็งแรง ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี